เกิดอะไรขึ้น ข้าอยู่ที่ไหน ข้าจำได้เพียงว่าข้านั้นถูกดูดเข้าไปภายในกระแสน้ำวน มันคือ หรือว่า ดูเหมือนว่าข้าจะได้รับเลือกให้ไปยังต่างโลกสินะ ข้าช่างโชคดีอะไรแบบนี้ ข้าจะได้เป็นฮีโร่เหมือนในการ์ตูนไหมนะ ที่ต่างโลกต้องมีเหล่านางในฝันรอข้าอยู่เป็นแน่ ฮิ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 ข้าไม่ได้คาดหวังเลยว่าจะมีโอกาสดีเช่นนี้ เด็กกำพร้าอย่างข้า โอ้ย อะไรกันเนี่ย โอ๊ะ โอ๊ย เหตุไฉนจึงเป็นแบบนี้ โธ่สวรรค์ นี่ข้าต้องเป็นขอทานจนวันตายงั้นเหรอ แล้วข้าจะหานางในฝันของข้าได้ที่ไหนล่ะ เอ๊ะ อย่างน้อยในคืนนี้ข้าคงไม่เหงาตายแล้วล่ะ เดี๋ยวก่อน ดูเหมือน โอ้ไม่ ว้าว ออกไปสูดอากาศข้างนอกหน่อยดีกว่า พวกชาวบ้านเสียงดังเอะอะอะไรกันแต่เช้านะ ไม่จริง นั่นนะเหรอ ผู้เดินบนวิถีแห่งความเป็นอมตะ ผู้หญิงคนนั้นเป็นผู้ฝึกฝนเส้นทางสู่ความเป็นอมตะด้วยงั้นเหรอ ข้าเคยเห็นผู้ฝึกฝนบนเส้นทางสู่ความเป็นอมตะในนวนิยายที่เซี่ยวเซียนถามมาเมื่อก่อน แต่ข้าไม่ได้คาดหวังว่าข้าจะได้เห็นพวกเขาด้วยตัวของข้าเองในวันนี้ แต่จะว่าไปเธอช่างงดงามมาก น่ารัก ข้าอยากจะไปอยู่ข้างๆเธอจริงๆเลย แต่จะว่าไปสิ่งนั้นคือกระบี่จริงๆงั้นเหรอ มันช่างดูทรงพลังมากเลย ขอขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้ แต่ผู้ที่จะเข้าสู้เซียนได้จะต้องเป็นผู้ที่มีความสามารถเท่านั้น ดูนั่นสิ เขาช่างหล่อเหลาอะไรขนาดนี้ อ้ายใช่เลย ข้าจะละลายอยู่แล้ว หากใครสามารถเดินขึ้นบนบันไดหยกนี่ได้มากกว่า3ขั้นจะได้รับเลือกให้ไปฝึกฝนในสำนักเรา ข้าเอง ฮ่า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 เรื่องง่ายๆแค่นี้ คอยดูข้าให้ดี มันเกิดอะไรขึ้นร่างกายของข้า นั่นเขาเป็นอะไรกันน่ะ นั่นคือสิ่งที่ทำให้รู้ว่าเขาไม่มีคุณสมบัติเพียงพอ นั่นจะต้องไม่ใช่บันไดที่ธรรมดาแน่ๆ เขากำลังมา นั่นไง ลูกชายของท่านหัวหน้าหมู่บ้าน ลูกชายของหัวหน้าหมู่บ้านงั้นเหรอ เจ้านั่นจะทำได้ไหมนะ ดี ดีมาก โถ่เว้ย เรามาได้เพียงแค่นี้เองเหรอ ข้าก็ไม่ได้คาดหวัง จะไปมีคนที่มีคุณสมบัติพอในหมู่บ้านที่ทรุดโทรมแบบนี้ได้ยังไง แต่ยังไงก็เถอะการที่ปีนได้ถึงขนาดนี้ก็นับว่ายอดเยี่ยมมากแล้ว ความสามารถเช่นนี้ถือว่าไม่เลว ข้าจะให้โอกาสเจ้าอีกครั้งในภายหลัง ขอบคุณท่านอาจารย์ มีใครอยากจะลองอีกไหม ไม่ไหว เราทำไม่ได้ ลืมไปซะดีกว่า ไปกันเถอะ ฮ่า เนื่องจากไม่มีใครอยากลองแล้ว การทดสอบขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวก่อน ข้าขอเข้าร่วมทดสอบด้วยคนได้หรือไม่ เจ้านั่นเป็นใครกัน ขอทานตัวน้อยอยากจะเข้าสู่เส้นทางของความเป็นอมตะงั้นเหรอ?